1 ใบนะคะ คุณศรีนุชยิ้มเกตนะคะครูกุ้งนะคะครูกุ้งศูนย์เด็กเล็กกระติกน้ำแข็ง1ใบ ปนัดดาชูคุ้มนะคะครูปูจากศูนย์เด็กเล็กนะคะกระติกน้ำแข็ง1ใบทัศนีสะทองจุดนะคะจากสะทองบุตรนะคะครูศูนย์เด็กเล็กนะคะกระติกน้ำ1ใบ จุลภาครูเจริญนะคะครูนกนะคะกระติกน้ำ1ใบผู้ใหญ่ชูชาติถมทองนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5แก้วสารพัดนึก3รางวัลรางวัลละ200บาทนะคะ นายแสวงและพี่รั่นทมโทสุวรรณนะคะแก้วสารพัดนึก5รางวัลนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะทุกท่านเลยนะคะสำหรับของขวัญของรางวัลนะคะ พรุ่งนี้นะคะเรายังมีกีฬานะคะแข่งรอบนอกอีก1วันนะคะนอกรอบหรือรอบนอก
รอบคัดเลือก
<laughs> รอบคัดเลือกนะคะพรุ่งนี้อีก1วันนะคะสำหรับวันที่28นะคะช่วงเช้านะคะพี่น้องชาวตำบลคลองพิไกรทุกท่านนะคะเรารวมตัวกันที่โรงเรียนบ้านบึงพิไกรเวลา 1 โมงเช้านะคะรวมกันที่โรงเรียนบ้านบึงพิไกรแล้วเราจะเดินมาเข้าสู่พิธีเปิดในบริเวณนี้นะคะที่เทศบาลตำบลคลองพิไกรเรานะคะประธานในพิธีเปิดนะคะท่านสุรสิทธิ์วงศ์วิทยานันท์นะคะมอบมาแล้วตู้เย็น1หลังใครอยากได้ตู้เย็นวันนั้นนะคะเช้านั้นต้องไปเดินนะคะนั่งในเต็นท์เราไม่ให้นะคะ คู่ต่อไปนะคะจะเป็นฟุตบอลโยนไม้ให้ครูทิมเลยดีกว่านะคะ
หมู่6นะครับ สีเหลืองนะครับพบกับหมู่ 4B หมู่4โอ้น้องก็ดีนี่ตัวเยอะนะครับเลยต้องแบ่งเป็น AB นะครับก็จะได้ครบสาย สำหรับรางวัลนั้นนะครับเราต้อง มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ ร่วมกิจกรรมภาคเช้านะครับ แล้วเราก็จะจับรางวัลตอนเย็นๆใช่ไหม หลังจบการแข่งขัน ครับ ก็ให้อยู่ด้วยนะครับคนที่ มีชื่อเขียนคูปองแล้วนะครับ คนหนึ่งได้คนละ1คูปอง นะครับ สำหรับผลคู่แรกๆนะครับ คู่แรกหมู่1พาทายกับหมู่ 4A ไปนะครับตอนนี้หมู่ 4A ที่กำลังแข่งอยู่เนี่ยนะครับ ยังเสมอกันอยู่คู่ที่2ตำรวจนะครับก็พาทายหมู่6สีเหลืองไป ผลคู่ถัดจากเมื่อกี้นะครับหมู่2ชนะหมู่5ไปนะครับแบบเก็บแต้มไว้ คู่นี้ก็หมู่ 4A ยังเสมออยู่กับหมู่7นะครับ คู่ต่อไปนะครับหมู่6เตรียมเลยนะครับเตรียมเลย เราจะไม่มีการพักเที่ยงนะครับหรือยังไงก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับกับหมู่ 4B นะครับเตรียมพร้อม บรรยากาศนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็นจนเกินไปนะ ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับผู้จัดการทีมผู้ควบคุมทีม นะครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับช่วยเหลือกันนะครับนี่คือความ สามัคคี ในท้องถิ่นเรานะครับ เราก็จะเป็นกำลังสำคัญของ ท้องถิ่นต่อๆไปนะครับ
กดเลยนะ
นี่คนที่กำลัง เล่นอยู่เนี่ยอาจจะ อีกหลายๆปีหรือว่าอีกไม่กี่ปีนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มมี power นะครับเป็น คนของท้องถิ่นต่อๆกันไปนะครับเพราะว่ารุ่น เก่าก็จะ เทิร์นกันขึ้นมาเหมือนกับฟุตบอลนี่แหละครับเทิร์นกันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ให้พิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกม
กองหลังกองหน้า
ให้พิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกมครั้งที่
กองหลังของแต่ละทีมก็จะมีผู้จัดการทีมผู้ให้การสนับสนุน เรื่องน้ำเรื่อง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะครับ สีฟ้านะครับหมู่ 4A จะเริ่ม เล่นก่อนนะครับ หมู่ 7ก็ไม่ย่อท้อนะครับ
อุทิมภาคยังไงปากเป็นมันเลยเนี่ย
นี่โกมินนั่นแหละเป็นมันนะ
<laughs> ทักทายก่อนนพดลมุกดาโอ้โหไม่ตรงกรอบ มาแรงครับปีนี้ ทุกหมู่เล่นดีหมดนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจังหวะมันใครจะสร้างสรรค์ได้มากกว่ากัน หมู่7ครับชัยวุฒิ มาให้กับ หมายเลขอะไรมองไม่เห็นนะดาวรุ่งดวงอาทิตย์อ้าวโดน บังได้ครับลูกนี้แสงเพชรนพดลมุกดาแสงเพชรมาให้กับอนุพงศ์ออกกระจรครับ ดิเลกโอ้โหเปิดติดครับตรงนี้ ปั๊มไม่อยู่ครับดิเลกแสงเพชร โดนเกี่ยวมาได้ครับตรงนี้สิทธิชัยพลไกรโดนโต้บังแล้วครับรณรงค์เคาะออกด้านข้างให้อนุพงศ์ออกกระจรเอาบอลลงได้ครับอนุพงศ์ไหลขึ้นหลังมาให้รณรงค์คำชำ รณรงค์ ทำไง จ่ายเข้ากลางมาให้กับดิเลกคำชำ ดิเลกโอ้โหลูกนี้ นพดลถึงก่อนไหมโอ้โหลูกนี้ประตูแม่สุดยอดเลยครับ อ่านเกมได้ดีครับจังหวะนี้ผู้สาประตู
อ่านเกมทะลุหมดนะครับ
ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย อนุชาพิมพาพันธ์หรือเปล่า
เล่นต่อครับ
อัมพาพันธ์
เหนียวไปฝึกเอาไปฝึก
อ๋อ
รู้จังหวะหมดแล้วล่ะยังเหลือกระโดดอีกนิดนึง หาประสบการณ์นิดนึง หาจังหวะลูกโต้นะครับสีแดงนี่ ธุรกิจมาอีกแล้วครับโกมิน
ตอนนี้ก็พอดีดาบตำรวจในหลังโทรมาถามตอนนี้อยู่คู่ที่
รับอีกแล้ว
4
4ครับ 4A พบหมู่ที่7ครับ คู่ที่4ครับ
ตำรวจยัง
ครับ
อีก3คู่
ครับ ครับครับครับ เอาหมู่7เปิดไปได้ครับไม่ลูกนี้กิติชัยสว่างวง
มามีเด็กข้างผนังนะ
มีคู่พิเศษไหมครับเนี่ยวันที่28อ่ะ
ให้ครูทีมมาลง
<laughs>
ดิเลกคำช้ำออกขวามาให้มงคล
ให้เจ้าหน้าที่ ให้นายกเล่นบอลมั่งนะครับ
มงคลคืนหลังว่าตั้งต้นใหม่ที่รณรงค์คำช้ำ รณรงค์เปิดมาให้กับนพดลมุกดา นพดล ไหลไหมโอ้โห โดนเปิดปุ่มครับลูกนี้ หมายเลข10เล่นเร็วแล้วครับอนุพงษ์อ่อนขจร โยกเข้าขวา ไม่ผ่านหมายเลข10ครับสลาวุธ
โอ้แล้วครับโต้ครับโอ้โห
โอ้โหใจ สิทธิชัยพ้นไกลทันไหม
ต้องรีบต้อง
ยังได้ครับสิทธิชัย ยิงมุมแคบว่า
เอ้ ย
เกือบไปครับ
ถ้านำ2-1นี่
เอา
ได้การแล้วนะ
<laughs> งานเข้านะครับ
งานเข้าเหรอ
ไปแล้วครับ
แต่ก็สู้นะครับเนี่ยหมู่7
สนุกดีครับ นพดลมุกดาไหลสวยครับตรงนี้ให้กับอนุพงษ์อ่อนขจร อนุพงษ์ยังได้บอลอยู่ไหมโดนเกี่ยวเข้าด้านหลังฟาวครับฟรีคิกของฝั่งหมู่4ครับ
ขอโทษกันนะครับ
ชัยวุฒิปันจันทร์ครับหมายเลข8
อันนี้คุกคิกคุกคิกมาแล้วครับ
คู่ต่อ อะไร
ปลาไหลผัดเผ็ด
อ๋อวันไหล <laughs> คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปก็ หมู่6พบหมู่ 4B รายชื่อมาหรือยังหมู่ 4B
มารับเลยนะครับถ้ายังไม่ได้เขียนนะครับมารับใบ
หมู่ 4B หมู่ 4B เตรียมส่งรายชื่อเลยหมู่ 4B ลง YouTube ฟรีคิกของหมู่4ครับนพดลมุกดา ยืนอยู่ ยิงมุมแคบโอ้โห
หน้าต่างครับ จับไม่ทันเลยครับลูกนี้
เขาไม่ให้
YouTube ของโกมิน
ทัน
ทันนะ
<laughs> ตากล้องวันนี้ขวัญใจชาติบุตรขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ขวัญใจใช่ไหมครับ
ขวัญใจชาติบุตร
โอ้
ปันใจของพี่ไก
ขวัญใจของวิไกร
ขวัญใจของพี่ไก่โตที่ของพี่ไก่นี่แหละครับขวัญใจเนี่ยเห็นมานานแล้ว
โอ้ ไปได้ไหมลูกนี้ดิเลกคำช้ำ
เห็นตั้งแต่ครูทีมเที่ยวเรียนนั่นเที่ยวสอนอยู่ของบักดงนั่นน่ะ
นพดล โอ้ นพดล
ฮึบ
ยิงเรียบร้อยครับสะใจตัวเองเลยครับแหมอัดอั้นมานานแล้ว
นี่แหละ
2-1 ครับ
หนูซื้อไปไว้บ้านได้ไหมเนี่ยโกหนูชอบจัง
<laughs> ปากกามีปากกาไหม
อ๋ออยู่เดี๋ยว ปากกาพี่ไปไหนล่ะ
ปากกาไม่
2-1แล้วครับ
นพดลมุกดา นิวเล่นให้ดีนะต้องรู้บ้างว่าใครถ่าย
เอาแล้วครับเริ่ม ถอดผู้เล่นออกไปบ้างแล้วครับ2-1แล้ว หมู่สี่มาแล้วใช่ไหม โอ้โหบรรยากาศดีจริงครับลมโชย ตีเสมอได้หรือเปล่าโอ้
โอ้โหเกือบไปครับสิทธิชัย
ย
สลาวุธผลไกลครับเกือบไปครับรณรงค์เปิดไกลมาให้กับนพดลมุกดา เอาบอลลงได้ไหมนพดลมุกดา อยากได้บอลอยู่ล็อกหลบไปได้ครับนพดลบังเหนียวแน่นครับตรงนี้ หนึ่งคนจ่ายเร็วมาให้กับเกียรติศักดิ์ตีเดชคืนมาโอ้โหลูกนี้จ่ายพลาดครับ
เกรงใจลุงโบ้ เลยให้ลุงโบ้
ดาวรุ่งดวงอาทิตย์
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
อ้าวติดบล็อกเกียรติศักดิ์ตีเดชครับ มาพลิกไม่ได้ครับตรงนี้บอลออกได้ทุ่มครับหมู่สี่ เกียรติศักดิ์ตีเดชไม่ทุ่มครับเดเลกบอกทุ่มเองฮะ ทุ่มมาให้กับมงคลมงคลบังพลิกออกมาได้ไหม ตวัดไม้เปิดติดเอาว่าลงนี้ ไปหนุน
ฟาวครับเราเป็นฝ่ายลุกนะครับเป็นฝ่ายลุก ต้องให้เครดิตกับผู้รักษาประตูนิดนึงนะครับ
โอ้โห มองมาให้กับเกียรติศักดิ์ตีเดชครับมองซ้ายมองขวา ให้หลัง เดเลกคำชอง ขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ขึ้นหลัง มาให้กับรณรงค์
ยังเหลือไอ้คำช้ำหนึ่งนะครับ บัญชาอะไร
นพดลยิงไกลครับไม่ได้ครับดาบสองได้ไหมไม่ตรงกรอบโอ้โหเกียรติศักดิ์ตีเดชกะจะแจ้งเกิดจากลูกนี้
เอ้ย
YouTube ซะหน่อยไม่ได้ครับ
งานนี้โกหมู่เจ็ดได้เกิด
โอ้โห 2-1ครับหมู่สี่สีฟ้าขึ้นนำอยู่ครับ เปลี่ยนตัวลงมาให้ศักดาถาทิพย์ลงไปแทนมงคล ล็อกลงมาเกียรติศักดิ์ตีเดช
เอ๊บเอ๊บ
ทันไหม
ฐานครับ
บิ๊กจอนเปิดไส้ก้อยติดกองหลังดาวรุ่งดวงอาทิตย์ของหมู่7ออกไปครับเป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งหมู่4ครับ
พี่มอสเยี่ยมปากกาเมื่อกี้พี่มอสใครมาปากกาพี่โกมินไปไหนก็ไม่รู้
อนุพงศ์เปิดไซด์เข้ามา นพดลเกี่ยวไม่ถึงครับลูกมาถึงแถว2ดีเลคำชำออกขวามาให้กับศักดาถาทิพย์ ศักดา จ่ายไซกล้อง ลูกมาถึงอ้าวเกียรติศักดิ์จิ้มถึงก่อนครับแต่บอลไปเข้าทางหมู่7ครับสราวุธพลไกรโดนอนุพงศ์ออกกระจรหมู่4จ่าย ได้ครับมาที่นพดลนพดลโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ครับ ยิงเบามากครับลูกนี้ จังหวะโต้กลับรณรงค์มงชกมา
โอ้สู้กันสนุกครับคู่นี้
สิทธิชัย
เอาแล้วครับ
เข้ากลางไปเอ้าลูกนี้
เฮ้ ยเบาไปนิดนึง
สุทิน
นี่ครับเล่นให้สนุกเลยครับ สู้กันผ่านแทบคู่นี้ ซ้อมด้วยกันที่โรงเรียนพี่ไกลตลอด
สลาวุธมาให้กับหมายเลข7
โรงเรียนประถมนี่ชื่อโรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่
ชัยวุฒิปันจันทร์ยิงไกล
โรงเรียนมัธยมนี่ชื่อโรงเรียนพี่ไก่วิทยานะครับ
ครับเขารู้มาตั้งนานแล้วปู <laughs> ไปแล้วก็ลูกนี้ชัยวุฒิปันจันทร์ได้ไหม จิ้มออกมาไม่มีใครครับลูกนี้คู่ต่อไปใครคู่ทีม
หมู่หก
พบหมู่ 4B
พบหมู่ 4B
โอ้โห
นะครับ
คู่มันคู่แล้วครับ
หมู่หกพร้อมอยู่แล้วครับเพราะว่าแข่งไปครั้งเอาแล้วครับ
โอ้
2-1 มาดิ
สุเมธ ดาวรุ่งยิงไกลบ้าง ข้ามคานครับ
ดินแดน ดินดำน้ำชุ่มครับของพี่ไก่ ปลูกอะไรติดหมด
คนดำน้ำชุ่ม
โอ้
เอาละครับ
<laughs> ไหลต่อสวยศักดาถาทิพย์ครับ ไม่ได้ครับศักดา โอ้โห เลยเกียรติกิติศักดิ์ครับไม่กิติชัยกระจ่างวงครับ บอลออกไปครับลูกนี้สิทธิชัยพลไกลทุ่มไกลให้กับสุเมธบดิรัตน์บอลลงได้ครับ ไม่ผ่านศักดาลูกกระชอกไปถึงชัยวุฒิแป้นจันทร์ ชัยวุฒิยิงไกลจริงๆ
นู้นเลย ปากกล้วยเลยมาแล้วครับบอลเล่นแล้วครับ
เกียรติศักดิ์ตีเดชมาแถวสองให้อนุพงษ์อ่อนขจร อนุพงษ์ one two hand
โอ้ โตแล้วครับ โต
ไม่ได้ครับติดดิเลกคำช้ำบล็อกไว้ได้ครับดิเลก เข้ากลางมาให้กับนพดลมุกดา จ่ายท้ายก้อยครับเกียรติศักดิ์ตีเดชเกียรติศักดิ์จ่ายทะลุมานพดล นพดลโอ้โหจังหวะยังไม่ให้ครับ ศักดา โอ้โหไม่ได้อีก ประตูโอ้โหขวาบอลจากเท้าเลยครับ 2-1 ครับยังหายใจไม่ทั่วท้องทั้งสองทีม แต่หลบดิเลกมาอนุพงษ์จ่ายเร็วมาให้กับเกียรติศักดิ์ไหลทะลุมานพดล ล็อกอีกทีนึงยิงไม่ได้ครับโอ้โหประตูสุดยอดแล้วครับวันนี้สักยันมาหรือเปล่า เหนียวมากนะครับ
บอกโทรไปเปิด YouTube ดูนะ
นึกว่า
ออกเยอะกว่าเขาเลย
สลาวุธพลไกล
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ดู YouTube ได้นะ ประตูในโชว์ฟอร์มบ่อย <laughs> เกียรติศักดิ์ตีเดชเปิดไกลมาพวกนี้ ลุกเลยมาออกด้านข้างฝั่งนี้ครับได้ทุ่มครับหมู่7คู่ต่อไปกับมันนี่ครับ ฟุตบอลคลองพิไกรเกม ครั้งที่ 12 ประจำปี 2557 นะ แข่งขันกันที่สนามหน้าเทศบาลตำบลคลองพิไกร อำเภอพนากระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เป็นวันแรกวันเปิดสนามครับ หมู่7ได้ทุ่มครับดาวรุ่งดวงอาทิตย์ทุ่มให้สิทธิชัยพลไกลบอลลงได้ไหม เดี๋ยวก็ดีเลย วิ่งบังทางไหมครับ ไปมุมแคบได้ไหมศักดาบล็อกไว้ไม่อยู่ครับ สิทธิชัยข้อขวาไปให้กับสลาวุธพลไกลล็อกซ้ายสวยครับตรงนี้สลาวุธยิงไกลจริงๆเหมือนกัน ตาข่ายต้องเพิ่มความสูง ไปครับจังหวะโต้กลับบ้างของหมู่สี่ครับ มาให้กับ ดิเลคำชำอนุพงศ์ ไหลเร็วมาให้กับนพดลจ่ายทะลุมาให้ศักดาถาทิพย์ศักดายิงข้ามคานครับโอ้โหลูกนี้ หลักไม่ดีครับจังหวะนี้ ถ้าเป็นครูทิ้งอ่ะยิงแบบนี้มั้ง
นั่นแหละครับ สูงกว่านี้อีก
ลืมตัวไปดูของจริงได้เลย
บอกแล้วไม่เชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวนะลืมถ่ายลูกนิวยิงแล้วนะงานเข้าแล้ว
เล่นบ่อยครับสมัยก่อนที่พี่ไก่
ศักดาถาทิพย์ได้บอลครับหมู่สี่ ศักดาจ่ายทะลุมาให้กับเกียรติศักดิ์ตีเดชครับ ปล่อยบอลไหลไปครับ จับยาวไหมตรงนี้บังพลิกไว้ เล่นบอลเข้ากลางมานพดลโอ้โยกหลอกยิงมุมแคบได้ไหมประตูเซฟอีกแล้วโดยเท้าครับ โอ้โห
ขอตบมือให้โก้หน่อย
สุดยอดเลยครับ 2-1
หุ่นดีด้วยนะครับนี่
หมายเลข10นี่ไอ้หมายเลข
ผู้รักษาประตู
ใส่เสื้อหมายเลข10ไม่รู้ว่าสราวุธพลไกรหรือว่าอนุชาอัมพาพันธ์ ลูกเลยมาถึงสราวุธพลไกรครับสราวุธ มาให้ เอามาแล้วครับเกียรติศักดิ์ที่เด็กไหลไปให้กันนพดลมุกดา นพดล ไม่มีคนแย่งเล่นไม่มัน <laughs> ไปได้ไหมอนุพงศ์เข้ามาเติม ไม่ผ่านชัยวุฒิแปนจันทร์สกัดออกไปได้ครับ
หมู่ 7นี่วังเฉลียงนะครับ
ผู้ใหญ่ไก่
ผู้ใหญ่ใส
ผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่ไก่
ผู้ใหญ่ไก่ไก่
ผู้ใหญ่ไก่นะครับ
ภาษาท้องถิ่นผู้ใหญ่ไก่ เอา เกียรติศักดิ์ตวัดตามน้ำยิงโอ้โหไม่ได้ครับดาบแรก โอ้โห ก็ยัง นำอยู่ครับ2-1ครึ่งเวลาหลังครับ ศักดาถาเต็บทุ่มให้เกียรติศักดิ์บอลคืนมาศักดาจ่ายติดครับตรงนี้ เอกครับสุเมธบดีรัตน์ ไปได้ไหมศักดา ศักดาโอ้โห ออกเส้นหลังหรือเปล่า เตะมุมครับ
สกัดออกด้านหลัง
ครับ 2-1ครับสีฟ้านำหมู่สี่
ต่อไปนู่นสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมน่ะ
หมู่หนึ่งสีเขียว
หมู่ 4B อ่ะ
หมู่หนึ่งสี
เขียว
หมู่ 4B สีเขียว
อืม สีฟ้า
สีฟ้า อนุพงษ์มงชงมาเกียรติศักดิ์สีแดงลงถึงนพดลลูกดาไหลให้เกียรติศักดิ์ล็อกเข้าขวาโอ้โหใจกว้างกันครับ โอ้โหทนไม่ได้ยิงเองเลยครับเดเลคำชำ <laughs> ยิงเสร็จแล้วก็หันมามองหน้าเจ้าจอน <laughs> ทำไมแกไม่ยิงเองคงจะเป็นอย่างนั้น ฟ้องด้วยสายตา ลูกทุ่ม
ก๋วยเตี๋ ยวมาแล้วครับ
ใช่เหรอ
นะ ปีดปีดเนี่ย
นพดลเคาะคืนมาให้กับอนุพงษ์อ่อนขจร มาที่รณรงค์คำชำเข้ากลางมานพดลมุกดายิงไกลบ้างครับ ไม่ตรงกรอบกันและผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ปานกหวีดขออภัยครับสุรเชษฐ์ทองคำ <laughs> เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังผลปรากฏว่า หมู่สี่ครับสีฟ้าเอาชนะไปได้2-1วุฒิวิทย์ครับหมู่เจ็ดเพิ่งจะนัดแรก